สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันคือการให้ทีมงานทุกคนเนี่ยมีความรู้สึกที่อยากจะให้ก่อนศรัทธาในการให้ศรัทธาในความดีศรัทธาในสิ่งที่ทำที่อยากจะอนุรักษ์และรักษาไว้
ณ สัทธา อุทยานไทยคืออะไรคะ
สถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่มอบความสุขนะครับแล้วก็ความบันเทิงในรูปแบบการเรียนรู้ประวัติศาสตร์แบบไม่น่าเบื่อฉีกกฎเดิมๆที่เด็กต้องนั่งท่องจำในตำราในห้องฉีกกฎเดิมๆที่คนเข้ามาในสวนแล้วมานั่งเฉยๆไม่รู้จะเสพอะไรมันเกิดขึ้นมาได้เพราะว่าความศรัทธาศรัทธาในอะไรศรัทธาในสิ่งที่ตัวเองทำศรัทธาในความดีศรัทธาในความเสียสละของบรรพบุรุษไทยศรัทธาในความเป็นไทยมันถึงออกมาว่าณศรัทธาอุทยานไทยครับส่วนที่เราทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวตรงนี้คือประมาณสี่สิบห้าไร่
บรรพบุรุษ เป็นอะไรบ้างอะคะพี่เสีย
แบ่งเป็นโซนจุดแสดงงานนะครับทั้งหมด
ค่ะ
แปด จุดด้วยกันหนึ่งก็คือลานมหาราชกษัตราองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและก็สมเด็จพระปิยมหาราชทั้งสามพระองค์นี้เนี่ยทรงเป็นมหาราชเหมือนกันท่านรักษาผืนแผ่นดินไทยไว้ส่วนที่สองนี่คืออาคารณสถานุสรณ์เราได้ทำรูปเหมือนของบุคคลท่านต่างๆไว้โดยแต่ละท่านเนี่ยได้เสียสละตัวเองนะครับเพื่อคนส่วนรวมในเรื่องที่ท่านทำงานอยู่
อันที่สามต่อไปคืออะไร
ในสามก็คือลานพระปฏิมาสามสมัยเนี่ยเราได้แสดงงานพระพุทธรูปศิลปะของไทยเด่นๆทั้งสามสมัยส่วนที่สี่คือถ้ำชาดกแสดงเรื่องราวของพระองคุลีมานส่วนต่อไปก็จะเป็นกุฏิพระสงฆ์สี่ภาคนะครับ
ค่ะ
อ๋อ
เราได้มีรูปของพระครูบาอาจารย์นะครับที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบส่วนต่อไปก็จะเป็นบ้านไทยสี่ภาคแสดงงานสถาปัตยกรรมของไทยเอกลักษณ์ของแต่ละภาคเนี่ยแตกต่างกันตามสภาพความเป็นอยู่ของภูมิภาคนั้น
อืม ค่ะ
อืม
ๆสองจุดสุดท้ายก็จะเป็นลานบอนไซรวมบอนไซชนิดต่างๆไว้ด้วยกันนะครับมากกว่า
อืม
สองร้อย ต้นด้วยกันและจุดสุดท้ายก็จะเป็นลานพระอวโลกิเตศวรนะครับซึ่งแสดงงานประติมากรรมขององค์เจ้าแม่กวนอิมเป็นศิลปะแบบราชวงศ์ซองใต้
คำพูดที่ว่าเพราะความรู้ไม่ได้มีอยู่ในห้องเรียนความสงบไม่ได้มีเฉพาะอยู่ในวัดมันแปลว่าอะไรครับ
เด็กที่มาเที่ยวที่นี่เนี่ยที่ผมเห็นเขาจะรู้สึกสนุกสนุกกับการที่ได้มาเรียนรู้ประวัติศาสตร์เพราะว่าเรามีมีแอปพลิเคชันที่เราตั้งใจอยากให้เขาเรียนรู้ด้วยความบันเทิง
อืม เราได้มีโอกาสเข้าไปดูองค์พระพุทธรูปในโซนของเอ่อรุ่นของสุโขทัย อันนั้นก็คือเป็นการใช้เทคโนโลยีการ mapping เป็นสื่อผสมเช่นกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับเด็กๆที่มาเขาจะรู้สึกแสงสีเสียงตื่นตาตื่นใจ
เหตุผลใดครับบนชั้นที่สองของที่แห่งนี้จึงแสดงเรื่องราวของสมเด็จย่าอย่างมากมายขนาดนี้ครับ
ความเสียสละของพระองค์ท่านที่มีต่อประชาชนชาวไทยพระองค์ท่านเป็นพระมารดาของกษัตริย์ไทยถึงสองพระองค์ด้วยกันและสองพระองค์นี้เนี่ยทำเพื่อแผ่นดินไทยตรงนี้เนี่ยคือสิ่งที่อยากจะให้เด็กหรือคนรุ่นหลังได้ซึมซับถึงความเสียสละของพระองค์ท่านกับสิ่งที่ท่านทำแล้วก็นำกลับไปใช้นะครับผมก็เชื่อว่าจะช่วยเหลือสังคมส่วนรวมเนี่ยได้ได้มาก
และในช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงพิเศษที่ณ สัทธาอุทยานไทยเนี่ยก็มีจัดเป็นเทศกาลไฟเกิดขึ้นด้วย
ใช่ครับ
ที่มาของการที่อยากจะจัดงานเทศกาลไฟคืออะไรคะ
เราอยากจะมอบของขวัญอยากให้ทุกคนมีความสุขตั้งแต่เริ่มปีใหม่ก็เลยคิดว่าไฟนี่แหละมันเป็นความสว่างมันเป็นความสุขนะครับเป็นความสวยงาม
อืม
แต่ที่มาที่เนี่ยสำคัญที่สุดคือมันทำให้พวกผมทำให้พวกเราเนี่ยไม่ลืมคำว่าเหง้าของความเป็นไทยก็ต้องบอกคุณผู้ชมของเราครับ ว่าสิ่งเนี้ย มันสำคัญขนาดไหนจะฝากว่าไงบ้างครับ
ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี หรือผู้ประกอบการทุกท่านนะครับ ถ้าเรามีความตั้งใจทำผลิตสินค้าหรือบริการอะไรก็ตามขอให้ทุกคนเนี่ยมีความรู้สึกที่อยากจะให้กับลูกค้าก่อนเมื่อเรามีความรู้สึกตรงนี้แล้วเนี่ยสินค้าหรือสิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะออกมาดีและเดี๋ยวเราจะได้สิ่งอื่นเนี่ยตามกลับมาเองนะครับ